คนสนิทพลอย เฌอมาลย์คอนเฟิร์มแล้วหลังถูกจับตาสัมพันธ์เกินเพื่อนโต้งเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนแอบสงสัยว่านางเอกสาวพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์กับหวานใจสาวรุ่นน้องคลอดินอาทิตยาเครกแยกทางกันแล้วหรือเปล่าแถมมีข่าวลือว่าเจ้าตัวถูกจับโยงข่าวลือเรื่องนางเอกหน้าม่านกิ๊กนักร้องแรปเปอร์โต้งทูพีอีกต่างหากล่าสุดนักร้องสาวลิเดียสรันรัตน์ก็ออกมาคอนเฟิร์มแทนสาวพลอยแล้วโดยประกาศว่านางเอกสาวโสดเป็นที่เรียบร้อยโดยลิเดียได้โพสต์ภาพพลอย เฌอมาลย์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นสวยแซ่บและโสดสนิทแต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียวแบบจริงใจรักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เสียเวลาแบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะประกาศให้ทราบไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะคะซึ่งงานนี้ทำเอาพลอยรีบเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า OMG GG เธอมันแน่มากขอบคุณที่รักและปกป้องกันจะมาตลอดนะจ๊ะพี่พลอยรักลีเดียและครอบครัวของน้องที่สุดเลยหลังจากที่ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ระหว่างพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์กับพิทวัฒน์พฤกิจหรือโต้งทูพีว่ามีซัมติงกันหรือเปล่าเหตุระยะหลังๆทั้งคู่ตัวติดการออกงานปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยๆล่าสุดมีภาพทั้งคู่ร่วมเฟรมกันอีกแล้วแต่คราวนี้ชาวเน็ตถึงกับสงสัยความสัมพันธ์ของอีกคู่หลังภาพ group shot ที่มากันเป็นคู่คู่ทางวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่มากับหวานใจนิกธนภูมิกุลก็ยังมีไฮโซพกประธานวงพรประภาและมารีเบอร์เนอร์ร่วมเฟรมด้วยขณะที่ฝ่ายสาวมารีเพิ่งมีอักษรย่อเลิกแฟนไปหมาดๆทำชาวเน็ตมึนไม่รู้จะจับตาคู่ไหนดีสามีธัญญาธัญเรศเองตระกูลที่ได้ร่วมเฟรมดังกล่าวด้วยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเพื่อนแก๊งเดิมที่เป็นข่าวและเขียนแคปชั่นว่านัดทานข้าวกันเฉยๆคิดอะไรกันเยอะแยะพร้อมอีโมจิยิ้มแย้มงานนี้จะแค่ชาวเน็ตคิดมากหรือมีอะไรในกอไผ่ก็ต้องจับตาดูกันเอาเอง